ครับสวัสดีครับผม นายจำรัดคำรอดประธานชมรมอสมแห่งประเทศไทย ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับร่วมกับชมรมอสมแห่งประเทศไทยนะครับได้เชิญชวนพี่น้องอสม1,040,000 คนนะครับทั่วประเทศค้นหาผู้มีปัญหาการติดสุรา เข้าสู่ระบบบำบัดเพื่อรับโล่ประกาศเกียรติคุณ โดยให้พี่น้องอสมร่วมเชิญชวนเชียร์ผู้มีปัญหาการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าสู่ระบบการบำบัดรักษาผ่านแอปพลิเคชัน Smart อสม และโรงพยาบาลทั่วประเทศ จังหวัดไหนเชิญชวนได้มากที่สุด 10 จังหวัดแรกจะได้รับรางวัลพร้อมโล่ประกาศเกียรติคุณ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 2 ตุลาหรือวันออกพรรษา โดยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 025903392
ก็อยากทุกคนนะคะลดละเลิกสุราแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดเลยค่ะ
ลดละเลิกสุราของมึนเมาทุกชนิดนะครับ เอาอย่างน้อย 3 เดือนก่อนก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็ถ้าทำได้ก็เป็นตลอดไปได้ยิ่งดีนะครับ
ที่ดื่มน้อยหรือดื่มไม่ประจำอยากชวนเชิญให้เลิกสำหรับคนที่ดื่มประจำก็อยากให้ลดปริมาณละปริมาณลดเวลาการดื่มลงเพื่อสุขภาพตนเองเพื่อครอบครัวตัวเองนะครับ